สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมก็จะมาสอนพับมีดสั้นเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ วิธีการพับไม่ยากเลยค่ะ มาดูกันเลย ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมกระดาษ เอ สี่ มาแบบนี้นะคะ แล้วทำการพับครึ่งกลางกระดาษทางสั้นค่ะ แบบนี้เลยนะคะพี่อ้อมแนะนำให้เป็นกระดาษที่มีความบางนิดนึงนะคะ จะได้พับง่ายๆค่ะ แบบนี้เลย นี่นะคะ เมื่อกางออกเราก็จะได้กับเส้นแบ่งครึ่งกลางตรงนี้ค่ะ แล้วพับมุมของกระดาษเข้ามาเลยนะคะ ให้ขอบกระดาษตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางค่ะ แล้วก็ทำการรีดขอบได้เลย อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันเลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย วันนี้พี่อ้อมก็เลือกเป็นสีฟ้าสดใสเลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ทำการพับเข้ามาอีกหนึ่งครั้งค่ะ แบบนี้เลย จัดให้ส่วนปลายของกระดาษแหลมๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราใช้กระดาษหนานะคะ ก็จะทำให้พับยากค่ะ พี่อ้อมก็แนะนำให้เป็นกระดาษที่มีความบางนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะพับเข้ามาอีกหนึ่งครั้งนะคะ เป็นรอบที่สามนะคะ นี่ค่ะ จัดส่วนปลายของมีดให้แหลมๆแบบนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวมีดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำการจัดส่วนปลายให้แหลมๆแบบนี้เลย เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราทำการประกบทั้งสองข้างเข้าหากันแบบนี้เลย นี่นะคะ เราก็รีดขอบด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะตัดส่วนนี้ออกเลยนะคะ ตัดให้ตรงกับขอบของกระดาษเลย แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะกางออกนะคะ แล้วพับขอบเข้ามาอีกหนึ่งครั้งค่ะ นี่นะคะ ช่วงนี้นะคะ กระดาษค่อนข้างจะหนานะคะ คุณผู้ชมหรือว่าน้องๆก็ค่อยๆพับ แล้วก็ค่อยๆรีดนะคะ นี่ค่ะ พับเข้ามาแบบนี้เลย ให้ขอบกระดาษทั้งสองฝั่งชนกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วจัดส่วนปลายของมีดเราให้แหลมๆเลยค่ะ นี่นะคะ ถ้าน้องๆใช้เล่นกับเพื่อนๆนะคะ ก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าปลายมีดของเราแหลมมากเลยนะคะ นี่ค่ะ จัดส่วนปลายให้แหลมๆแบบนี้เลย เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะใช้เทปใสค่ะ ติดทั้งสองฝั่งให้ติดกันแบบนี้เลย นี่นะคะ กดกระดาษไว้นะคะ แล้วใช้เทปใสนะคะ ติดตรงกลางได้เลยค่ะ แบบนี้เลย ติดไล่ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ในส่วนของมีดแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการตัดขอบด้านล่างให้เป็นเส้นตรงค่ะ นี่นะคะ ตัดขอบตรงนี้ให้เป็นเส้นตรงแบบนี้เลย ช่องด้านล่างก็จะเปิดได้แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราจะทำในส่วนของด้ามมีดนะคะ โดยจะใช้กระดาษอีกหนึ่งสีค่ะ ใช้กระดาษ เอ สี่ นะคะ ตัดแบ่งครึ่งทางสั้นค่ะ แล้วก็ทำการม้วนได้เลย แบบนี้นะคะ วันนี้นะคะมีดสั้นของพี่อ้อมนะคะก็สดใสหวานแหววมากเลยนะคะนี่ค่ะม้วนให้ได้แบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ใช้เทปใสหรือว่ากาวก็ได้นะคะติดตรงรอยต่อตรงนี้เลย นี่นะคะเพื่อไม่ให้ตัวกระดาษเปิดขึ้นนะคะพี่อ้อมก็จะใช้เป็นเทปใสนะคะ นี่ค่ะเราก็ทำการติดหมดเลยติดให้สุดเลยนะคะแบบนี้เลย นี่ค่ะแล้วก็จะได้ในส่วนของด้ามมีดแล้วนะคะก็ประกอบเข้าไปกับตัวมีดแบบนี้เลย นี่ค่ะเราก็ทำการกะระยะให้พอดีกับมือเราจับนะคะนี่ค่ะเมื่อได้ระยะที่พอดีแล้วก็ทำการติดเทปใสเข้าไปเลยล็อกตัวมีดกับด้ามมีดให้ติดกันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะติดเข้าไปแบบนี้เลยเมื่อเวลาเราเล่นนะคะตัวมีดแล้วก็ด้ามมีดจะได้ไม่หลุดออกจากกันค่ะ ติดทั้งสองฝั่งเลย แบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วค่ะพี่อ้อมก็จะทำในส่วนของโกงมีดนะคะนี่ค่ะก็จะใช้อีกสีหนึ่งนะคะเพื่อความสวยงามค่ะพับขึ้นมาแบบนี้เลย แบบนี้นะคะพับฝั่งสั้นนะคะพับขึ้นมาให้มีความกว้างอยู่ที่หนึ่งเซนติเมตรครึ่งนะคะพับขึ้นมาทั้งหมดห้ารอบค่ะแบบนี้เลย ถ้าพับเยอะเกินไปนะคะกระดาษก็จะหนาค่ะเวลาพับก็จะพับยากนะคะนี่ค่ะครบห้ารอบแล้วเราก็ทำการตัดส่วนที่เกินออกไปเลย นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะพี่อ้อมก็จะใช้เทปใสค่ะติดเข้าไปตรงขอบกระดาษเลยนะคะเพื่อไม่ให้กระดาษเปิดขึ้นมานะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมจะใช้เป็นกาวก็ได้นะคะติดเข้ามาแบบนี้เลย เสร็จแล้วค่ะเราก็ทำการพับครึ่งได้เลยค่ะแล้วใช้เทปใสติดตรงรอยต่อส่วนปลายตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะติดล็อกสองชิ้นนี้ไว้เลย เสร็จแล้วเราก็นำตัวโก่งมีดนะคะประกอบเข้าไปกับตัวมีดได้เลย แบบนี้นะคะโดยจะจัดให้ทั้งสองฝั่งมีความยาวเท่ากันนะคะและขอบของด้ามมีดและตัวโก่งมีดก็เท่ากันด้วยนะคะนี่ค่ะเสร็จแล้วก็ใช้เทปใสติดล็อกเข้าไปเลย นี่นะคะแบบนี้เลย นี่ค่ะเราก็ทำการจัดให้สวยงามแบบนี้เลยนะคะต่อมานะคะเดี๋ยวพี่อ้อมก็จะตัดกระดาษนะคะให้มีความกว้างอยู่ที่หนึ่งเซนติเมตรนะคะเพื่อที่จะพันเข้าไปกับหัวของด้ามมีดนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็พันเข้าไปที่หัวของด้ามมีดได้เลย นี่นะคะจังหวะนี้หรือว่าขั้นตอนนี้นะคะใช้เทปใสหรือว่ากาวติดเข้าไปก่อนนะคะแล้วก็ทำการพันได้เลยค่ะ นี่นะคะพันไปจนสุดของกระดาษเลยนะคะ นี่นะคะ พันไปจนหมดกระดาษเลยนะคะ พันเข้ามาแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ใช้เทปใสนะคะ ปิดทับล็อกอีกหนึ่งชั้นค่ะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ แค่นี้นะคะ มีดสั้นของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นของเล่นสนุกๆค่ะ ที่เล่นกับเพื่อนๆได้นะคะ น้องๆก็ลองนำไปพับเล่นดูกันค่ะ